สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมมาช่วง 2-3 เดือนเนี่ย ได้สะสมการ์ดนะครับ เป็นการ์ดทอง ทั้งหมด 35 ใบ การ์ดเงินทั้งหมด 30 ใบ 30 กล่อง นะครับ แล้วก็ มี UC เหลืออีกนิดนึงนะครับ วันนี้ก็จะมา ลองดูกัน ว่าจะจับได้ของดีๆบ้างหรือเปล่า เพราะว่าทุกๆครั้งนี้ที่จับก็โอกาสได้ของดีก็น้อยมากๆ เดี๋ยววันนี้จะมาลองจับดูว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ เริ่มตั้งแต่ กล่องสีทองนะครับ มีอยู่ 35 ใบ ผมจะจับจะรอบละ10 ใบนะครับ ดูว่าจะได้ของดีๆกับเขาบ้างหรือเปล่า โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ก็มาดิวะ ก็มาสิวะ เฮ้ย หมวกบริการดสาว โอ้โห เฮ้ย ได้อูซี่อ่ะ โคตรโดน โคตรโดน มาอีก10 ครั้งนะครับ ส่งอีก10 ครั้ง โอ้โห ของซ้ำๆ ขอของดีๆหน่อย ปืน โอ้โห ได้ปืนซ้ำ เฮ้ย ได้ระเบิด ระเบิดแสงนะครับ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค โถ ทำไมต้องได้อูซี่ซ้ำด้วยเนี่ย อีก10 ครั้งนะครับ มาดูว่าจะได้อะไรอีก ลุ้นลุ้นลุ้น ขอปืน อยากได้คา อยากได้คาสีขาวมากเลย ฟึบ โอ้โห ชุดซ้ำอีกแล้ว โอ้โห อะไรกันเนี่ย ขอคาได้ไหม โอ้ย ได้รถ <laughs> เดี๋ยว อยากได้คาที่เป็นปืน ดันได้คาที่เป็นรถ บ้าไปแล้ว เฮ้ย โอเคเลย สวย เราทุ่มเกาะ โอเค เฮ้ย ได้ชุดนี้แล้วเหมือนกัน ตอนนี้ RP เท่าไหร่แล้วเนี่ย 70 แล้ว โอเค ยืนยัน โอเค นี่มาจับการ์ดเงินนะครับ เอ้ย การ์ดนี้เหลืออีก 5 ใบ มาลองเสี่ยงดู เผื่อจะได้คา โอมเพียง โอ้โห โอมเพียง ฮึบ โอ้โห หมวกซ้ำ2ใบ ของซ้ำเยอะมาก อันนี้3เพียง โอ้โห รองเท้า โอมเพียง เหลืออีก1ใบ โอมเพียง โอ้โห กากมาก ใช้เลย กล่อง RP โอเค ทีนี้ก็มาเปิดกล่องสีน้ำเงิน กล่องที่2สีเงิน กล่องสีเงิน จะเปิดทีละ10เหมือนกัน ดูดิว่าจะได้ของดีหรือเปล่า โอ้เพียง ปึ๊บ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  โอ้โห ของซ้ำอีกแล้ว เอ้ย ชุด เอ้ย ชุดได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ฮึบ โห ขอปืนดีๆบ้างไม่ได้หรือไง หรือว่าก็ตัว อัพอะไรนะ อัพเลเวลปืนอะ อยากได้มากเลย โอเค ต่ออีก10ใบ โอ้ เพียง เฮ้ย ได้ชุดนี่ ชุดหินปูน <laughs> ชุดอะไรเนี่ย ชุดสโตเฮาฮาร์ด สโตฮาร์ด ขอปืนสวยๆหน่อยดิ เฮ้ย กระทะ หน้ากาก ว้าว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  ได้หน้ากาก 10ใบสุดท้าย ชุบ ขอของดีๆให้พี่หน่อย ฮึบ โห
ยังไม่ได้เก็บอีก
หน้ากากซ้ำอีกแล้วอ่ะ โอ้โห หมดตูด ของกากมาก ได้หน้ากากมา โอเค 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 ทีนี้ ผมมี UC อยู่ 500 หน่อยๆ จะลองจับดูสัก ผมอยากได้เนี่ย อยากได้ M4 สีทองมากเลย อ๋อ ต้องอะไรนะ เขาเรียกอะไรต้องท่องคาถาก่อน พุทธังอารัตนานังธัมมังอารัตนานังสังฆังอารัตนานัง โอมเพียง มา M4 สีทอง โอ้โห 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 เย็ดชุดเสือ เฮ้ย กระเป๋า เฮ้ย กระเป๋า ได้อยู่ ได้อยู่ ยังดีกว่ารอบที่แล้วนะเปิดไอ้จ็อกเกอร์อะ โอ้โห ผมหมดไป 3,000 บาทอะ ก็เกือบ 8,000 UC มั้ง ได้แต่จมูกจ็อกเกอร์มา โห โคตรเซ็งเลย โอเค เรามาดูกันแล้วได้อะไรบ้าง เสื้อผ้าซ้ำเหรอ อ๋อ ของที่ซ้ำ ของที่ซ้ำทำไมแลกได้ อยากแลกดีๆกว่านี้อ่ะ โอเค แยกชิ้นส่วนเลย ของซ้ำๆ โอเค ยืนยัน โอเค ดูซิเราได้อะไรกันบ้าง โอเคครับ ของใหม่ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ชุดก็จะได้มา 1 2 3 4 5 6 อันนี้ชุดกากะ ได้มา 6 ชุด ชุดใหม่นะครับ หมวกได้มา 2 ใบนะครับ หน้ากากได้มา อันนี้ได้มาจาก RP นะครับ ก็ถือว่าได้มาอันเดียว โอเค ก็เสื้อกากาก กางเกงกากาก รองเท้ากากาก กระเป๋านี่กระเป๋า ว้าว เป็นไง ดีกว่ารอบที่แล้วหน่อย ได้จมูกตัวตลก โอ้โห skin ปืน skin ปืน เยส โคตรเท่อะ skin รถ skin รถ เฮ้ย skin ปืนยังไม่หมดเหรอ ระยะประชิด อ๋อ ได้ตัวนี้ใช่ไหมที่ได้มาใหม่ ของเก่าดีอยู่แล้วนะ โอเค นี่ก็ เมื่อกี้มีอะไรอะ skin รถ นี่ไง ว้าว รถหุ้มเกราะ โอเค โอเค ระเบิด ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ได้ระเบิดแสง โอ้ โอเค สติกเกอร์ โอเค ก็ของก็ได้ประมาณนี้เท่าที่เห็นนะครับ ผมว่าถ้าเราเก็บสะสมเนี่ย เรามาเปิดทีเดียวมีโอกาสได้มากกว่านะครับ มีโอกาสได้มากกว่า ถ้าเราจับทีละใบนะฮะ ได้แต่ของดีๆหน่อย แต่ใจอยากได้ ตัวเขาเรียกอะไรนะ ชิ้นส่วนไปอัพเลเวลปืน น้ำแข็งอะ ว่าปืนน้ำแข็งผมยังกากมากเลยอยู่เลเวล2 โอเคครับ ฝากคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ครับ ลองเก็บสะสมใจเย็นๆนะครับ สะสมไปเรื่อยๆ อย่าใจร้อนนะฮะ แล้วก็ลองมาเปิดแบบผมดูเผื่อจะได้ของดีๆบ้าง โอเค ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย